Do you want to know?
Hi guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ฝนตกทั้งวันเลยค่ะเพื่อนๆ มีควันขึ้นบนภูเขาด้วย เห็นไหมคะเพื่อนๆ ซูมจักหน่อย เย็นมากค่ะเพื่อนๆ หนาวเหมือนกันนะคะ เหมือนที่ไทยค่ะ <laughs> เมื่อกี้อาบน้ำน้ำร้อนนะคะ น้ำอุ่นนะคะ ตั้งไปสี่สิบองศายังยังยังมีความรู้สึกว่าเฉยๆนะคะ คือมันหนาวอะค่ะ ก็ไม่ได้ออกไปไหนนะคะ ฝนตก ก็นอนอยู่บ้านนะคะ พาลูกนอนอยู่บ้าน ไปจ่ายตลาดเองก็ไม่ได้นะคะ ฝนมันตกค่ะ ก็วันนี้พ่อบ้านไปจ่ายตลาด เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าพ่อบ้านจะได้อะไรมาบ้างค่ะ ดูค่ะเพื่อนๆ พ่อบ้านไปจ่ายตลาดนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ว่าได้อะไรมาบ้างนะคะ คือแบบล้นมาก <laughs> ล้น ล้นรถเข็นเลยค่ะ นี่น่าจะเป็นขนมปังนะคะ นี่ก็ขนมปังนะคะ อันนี้นะที่ย้อนยังไง It's my favorite นะ
Why they also video also ah?
นี่ค่ะเขารู้ว่าชอบกินเขาก็ซื้อมาฝากนะคะ โอ้ยมีแต่ขนม อันนี้จะเป็นแซลมอนนะคะ แล้วก็ กุ้งนะคะ กุ้ง อันนี้จะเป็นไข่ค่ะ ก็ นี่ยาคูนะคะ โฆษณาเขาทำไมเนี่ย อันนี้จะเป็นไก่ค่ะ ซื้อมาแบบเป็นตัวนะคะ นี่จะเป็นผักนะคะ จะเป็นพวกแตงอะค่ะ แตงกวานะคะ นี้จะเป็นหอมแล้วก็กระเทียมนะคะ น้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะ น้ำเครื่องครัวนะคะ เป็นน้ำตาล น้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นนมนะคะ ค่ะหมดแล้วค่ะ พ่อบ้านนะคะ ไปจ่ายตลาดก็ได้มาเยอะแยะเลยค่ะ ก็เดี๋ยวมาจัดการ ที่ว่าเขาทำพรซัมปันนะคะ เขาไม่แกะเปลือก
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find our way.
ค่ะ
No more hate.
เก็บใส่ตู้เย็นได้เลยค่ะ แล้วก็สะดวกมากค่ะ เวลามาใช้แล้ว
Just admit that you're just afraid.
ก็แช่น้ำค่ะ แช่น้ำทั้งถุงนะคะน้ำมันจะไม่เข้าไปในกุ้งอะ ค่ะ
Time to let go of all your
ก็ ให้มันละลายแล้วเราก็ทำได้เลยค่ะ
fears and pride.